พี่พี่มสี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
มะม่วงไหม
หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
อ๋อ ที่ชวนมาร้านนี้ทุกวันเพราะงี้นี่เอง
พี่น้องก็สวยเลย
ครูชอบ ห้ามกินแล้วมาไว้ตู้เย็นทำไม แสดงว่าตอนไปเที่ยวใจต้องคิดถึงอินตลอดเวลาแน่ๆเลยอะ ขอสายคุณโชนค่ะ
พี่ชนหล่อน้ำก็ต้องสวย
เออเอาเอาไว้ค่อยคิดเถอะหนังมันจะหลุดแล้วเนี่ย
พี่คะ พัทยาค่ะ หายไวๆนะคะ
น้ำ ขอบใจนะ
พี่โชนรู้จักชื่อเราด้วยรู้จักชื่อเราด้วยพี่โชนรู้จักชื่อเราด้วย
น้ำเธอเล่นเป็นสโนไวท์แล้วกัน
หนูเนี่ยนะคะ
พี่จะรอดูพวกเราอ่ะมันงานโรงเรียนนะ
คุณครูไม่สบายหรือเปล่าครับ
ครูพลคงไม่ชินกับหน้าธรรมชาติของอินนะคะอินต่อให้คนบางคนนะคะ
ครูอินต่อให้เยอะไปไหมคะ
ก็แค่ทั่วไป
ต้องทำให้พี่โชนไปส่งน้ำที่บ้านให้ได้
อยากให้เราได้คู่กัน
โรแมนติกสุดๆเลย
โอ๊ย
อ้าวขาเป็นไรอ่ะ
สะดุดเมื่อกี้ค่ะสงสัยขาจะแพง
เดี๋ยวพี่ไปส่ง
โอ้โหดราม่าสุดๆ
เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้
กูถามมึงจริง มึงชอบน้ำปะวะ
มาไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดสิ เย็นนี้เจอกันนะคะ
ต่อจากเนี้ย น้ำอาจจะไม่ได้เจอพี่เขาตลอดชีวิตนะเว้ย จะไม่ทำอะไรเลยนะ
เธอช่วยรอกัน
อ่ะ เพื่อนฝากมาให้
เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
ลอมว้ายตายแล้วนี่เธอมาทำอะไรอ่ะ
ทาสีครับ
แล้วมาทาสีอะไรในกล่อง
ก็ผมซื้อสีทาภายในมา
เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร